ครับผมตอนนี้น้องกล้วยนั่งอยู่ใน Fortuner สุดหรูนะฮะน้องกล้วยบอกเลย คือจะซื้อรถเนี่ยต้องซื้อรถประมาณไม่เกิน 4-5 ปี รถสภาพใหม่ๆ เหมือนที่ Best Car Auto ขายฮะน้องกล้วยบอกเลยนะฮะรถดีมีคุณภาพสภาพ 99.99% warranty ทุกอย่างอยู่ในความเป็นจริงนะพี่ ผมบอกเลยคำว่า warranty ผมบอกให้เหมือนคันนี้ฮะพี่ขับไปเลยอย่างน้อย 4-5 ปี ไม่ต้องซ่อมไม่ต้องทำอะไรเลย ทุกอย่างไปกลับอยู่ในความเป็นจริงนะคุณพี่นะ คันนี้ถูกกว่าป้ายแดง 500,000 รถเพิ่งจะปี 2 ปี ครึ่งถูกครึ่งล้านอ่ะน้องกล้วยพูดตรงๆเลย ซื้อรถซื้อเต็นท์ใหญ่ๆครับคุณพี่ซื้อเต็นท์ใหญ่ๆที่เขาพอจะมีการมาตรฐานมีการรองรับว่าเอออย่างนี้อย่างนี้ ทุกอย่างมันอยู่ในความเป็นจริงครับ ดอกเบี้ยตอนนี้มีโปรโมชั่น 0% 6 เดือนนะครับผม ทุกเครือข่ายธนาคารเป็นเครือข่ายของ Best Car Auto ทั้งหมด มีอะไรให้น้องกล้วยรับใช้ยินดีปรึกษาคุยมาได้เลยครับ ทุกเคสทุกอาชีพทุกอะไร ขอแค่ได้คุยแค่ปรึกษาครับสำหรับคลิปนี้น้องกล้วย สวัสดีครับ